สิ้นประเสริฐสะสมทรัพย์ประมุขบ้านใหญ่นครปฐมวัย เก้าสิบหก ปี Facebook จิรวัฒน์สะสมทรัพย์โพสต์ภาพปู่กับครอบครัวและลงข้อความว่าขอให้ปู่ไปอยู่กับย่าบนสวรรค์นะครับเราทุกคนรักปู่ครับโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่านายประเสริฐสะสมทรัพย์หรือป๋าเสริฐอายุ เก้าสิบหก ปีเสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลนครปฐมเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาญาติเตรียมเคลื่อนร่างป๋าเสริฐมาสวดอภิธรรมที่ศาลาสามวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารจังหวัดนครปฐมและใช้ประชาชนรดน้ำศพเวลา สิบห้านาฬิกา จากนั้นจะมีพิธีน้ำหลวงอาบศพนายประเสริฐสะสมทรัพย์ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สวดอภิธรรมเวลา สิบแปดนาฬิกาและตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ตุลาคมจะมีพิธีสวดอภิธรรมเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ศาลาสอง ทั้งนี้นายประเสริฐสะสมทรัพย์สิริอายุ เก้าสิบหก ปีมีบุตรชาย สี่ คน คนโตนายพเดิมชัยสะสมทรัพย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอดีตสสนครปฐมหลายสมัย นายชัยยศสะสมทรัพย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังอดีตสสนครปฐม นายชัยยาสะสมทรัพย์ซึ่งเสียชีวิตแล้วนายชัยยาสะสมทรัพย์เสียชีวิตแล้วอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์อดีตสสนครปฐมหลายสมัยและนายอนุชาสะสมทรัพย์อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรองหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาสสนครปฐมหลายสมัย ทั้งยังเป็นปู่ของนายจิรวัฒน์สะสมทรัพย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมและนายพานุวัฒน์สะสมทรัพย์สสนครปฐมพรรคชาติไทยพัฒนาอีกด้วย